ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้ตลาดหุ้นก็ sideway กันเวไปเวมาอยู่ตลอดทั้งวัน
ก็เป็น เป็นเวแบบนี้ทุกทุกการไตรมาสสองนะครับ เป็นอย่างนี้ทุกปีกลับไปดูนะฮะ
สถิติใช่ไหมคะ
สถิติเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะไป จะมีแรงๆสักครั้งหนึ่งคือแรงๆนะครับประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็จะเงียบแต่ถ้าจะลงเนี่ย ทางลงเนี่ยน้อยนะฮะ เขาก็เรียกว่ายอมกันนะฮะ แล้วก็ไปตัดสินกันที่สองกรกฎาคมเลยนะครับว่าจะไปทางไหนนะฮะ
ค่ะ อืม
ออกซ้ายออกขวานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรที่เป็นสาระนะฮะ
ค่ะ
มากมายนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราดูในแนวโน้มใหญ่นะฮะก็คือยังอยู่ในแนวโน้มลงนะครับ
ค่ะ ฮะ ลงลึกขึ้นค่ะพี่
แนวโน้มใหญ่
ค่ะนั้นใหญ่
ใหญ่หมายถึงว่าที่ลงมาเป็น A ขึ้นมาเป็น B นะมันต้องลงเป็น C ทีหนึ่งนะฮะเรียกเรื่องแนวโน้มใหญ่นะฮะ
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
ส่วนในแนวโน้มรองก็เป็นแนวโน้มขึ้นอยู่
ค่ะ
ขึ้นมานี่ก็จะจบแล้วก็ได้นะหนึ่งหนึ่งแปดสองนะจะบอกว่าจบก็ได้นะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
หรือจะไปจบที่ หนึ่งพันสองร้อย ก็ได้หรือจะแถมไป
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ก็ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกยังไงนะฮะวันนี้วันเราข้ามไปนิดนึงว่าหลังจากที่เขาเขาหัวกันแล้วนะฮะหัวกันไม่ถึงว่าอ่ะปิดแถวๆเนี้ยเพื่อประโยชน์ของทุกฝ่าย
ค่ะ
แล้วเขาก็จะมีท่าก็คือหลังจากหลังจากหลังจากเปิดไตรมาสไตรมาสสามมานะฮะวันวันแรกคือวันที่สองใช่ไหมครับคือถ้าเขาเลิกเขาเลิกวันนั้นเลยนะฮะเขาจะเลิกเลยนะฮะไม่ถึงว่าวันที่สองกรกฎาคมก็ยิงซ้ายทิ้งหมดเลยนะฮะเลิกเลยนะฮะอันที่สองก็คือว่าถ้ายังถ้าไม่เลิกนะฮะก็จะเล่นต่อไปอีกสักหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็เลิกอยู่ดีนะฮะยังไงก็คือยังไงก็เลิกนะฮะก็จบไปเรื่อยจบขึ้นนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าในในส่วนในขณะนี้จนถึงสิ้นเดือนที่ผมบอกว่าปลอดภัยนะฮะ เซ็ต Index ก็คือปลอดภัยอยู่มาดูเป็นตลาดหุ้นไม่มีไม่มี
ค่ะ
volume อย่างเงี้ยนะครับแนวรับนะฮะแนวรับที่ที่เป็นวันของวันพรุ่งนี้นะครับก็จะอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหกสองจุดสาม นะครับ
ค่ะ
จริงๆถ้าจะให้มันหลุดก็ volume ขนาดนี้มันทุบโครมมันก็หลุดนะฮะแก๊งสี่โมงเย็นแก๊งเดียวก็ทุบได้นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหกสองจุดสาม เป็นแนวรับแนวต้านก็จะเป็นที่นะครับก็ที่
ค่ะ
high เดิมนะครับดูง่ายๆ หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งจุดหกเก้า นะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าผ่าน หนึ่ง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 แปดหนึ่ง นะฮะจุดหกเก้าไปก็เป้าหมายต่อไปก็หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งหนึ่งเก้าแปดแถวๆนั้นนะฮะ
ค่ะ
นะครับอันนี้ในในทางเทคนิคก็จะบอกแบบนี้สำหรับ เซ็ต Index นะครับ
ค่ะ
ก็เกิดสัญญาณสมบูรณ์แบบวันนี้นะครับทั้ง Golden Cross นะครับเกิดแล้วนะครับเกิดการเรียงตัวของเส้น moving นะฮะ
อืม ใช่ที่บอกว่า
ก็เรียงกันแล้วนะฮะก็ไปดูว่ามันคือใช่นะฮะแต่เนื่องจากว่ามันเกิดในคลื่น
ค่ะ ค่ะ
B นะฮะ
อืม
มันก็จะมีไม่มี volume มันก็ไม่ไม่ได้
ไม่ขึ้น
ไม่ไม่แน่นอนนะฮะ
ค่ะ
นะครับมันก็จะ sideway นะครับถ้าถ้าเป็นเป็นเกิดขึ้นในในคลื่นจะเป็นคลื่นขาขึ้นที่เรื่องหนึ่งสามห้าเนี่ยมันจะไม่มีอาการแบบนี้นะครับมันจะไปแล้ว
ค่ะ อืม
อันนี้เรามาดู future ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอดีเสียงไม่ค่อยมีต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เอาเสียงเบาๆนี่ก็ก็ฟังค่ะ ติดหูอยู่ค่ะ
ขอฟังนะฮะก็ถ้าเป็น future นะครับแนวรับก็จะเป็นจะเป็นที่ อ่ามันเป็น sideway นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ที่ แปดศูนย์แปดจุดสอง นะครับไปถึงของพรุ่งนี้นะครับ
อืม
ของพรุ่งนี้ก็จะเป็น แปดศูนย์แปดจุดสอง นะครับส่วนส่วนวันนี้ก็ขึ้นไปทำ high อีก แปดหนึ่งแปดจุดเจ็ด นะครับก็ข้างบนสุดก็เป็น แปดสองสาม
ค่ะ
ก็คงถ้าหัวกันก็คืออาจจะปิดปิดซีรีส์ M เนี่ยแถวๆนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นซีรีส์
ค่ะ
U กันใหม่ก็จะไม่ค่อยมีอะไรเหลือแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็จะเห็นว่าวันนี้เทรดแคบมากนะครับ
ค่ะ
แทบแทบจะไม่ได้เทรดแล้วในฟิวเจอร์นะครับ
อืม
โดยจุดสำคัญของฟิวเจอร์ก็อยู่แถวๆเอาว่าแปดร้อยแล้วกันนะครับอย่าหลุดลงไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็น short ก็จะเป็นถ้าหมายถึงว่าถ้าลงจากตรงนี้นะครับ short ก็จะเป็นที่เดิมนะครับ
ค่ะ
เจ็ดเก้าสี่จุดเก้า นะฮะจะเป็นที่เดิมอยู่ตรงนั้นเป็น short นะฮะ
ค่ะ อืม
ในฟิวเจอร์ก็คงมีแค่นี้ใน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 กลยุทธ์ของการเล่นฟิวเจอร์นะครับถ้าไปทวนในใน
ค่ะ
YouTube ที่พูดไปเมื่อวาน
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าวันนี้มันก็จะตรงทั้งหมดก็จะเป็นตามที่บอกก็ถ้าถ้าไม่อย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มัน sideway เราก็ต้องบอกแบบนั้นนะครับมันมีเป้าไม่ได้นะฮะอันนี้ถ้าถ้าถ้าจะไปต่อนะฮะ
อืม ค่ะ
พรุ่งนี้เห็น แปดสองสามจุดหนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับมันก็ถึงจะบอกว่าอ๋อมันจะไปต่อนะครับเพราะนั้นการเล่นฟิวเจอร์ขนาดนี้ก็คือ
อืม
bet bet ก็คือต้องเก็งเอาเก็งเอา
เสี่ยงเอา ค่ะเก็งกำไรนะคะ
โดยหลักก็ยังเหมือนเดิมว่าไม่ใช่เห็นวันนี้มันขึ้นไป แปดหนึ่งแปดจุดเจ็ด แล้ววิ่งไป long เนี่ยไม่ได้
อืม
นะครับมันมันก็จะย่อลงมาเห็นไหมครับ
ค่ะ
อย่าอย่าไปไล่ long นะฮะ
อืม ย่อแล้วค่อยลองใช่ไหม
ย่อแล้วค่อย long นะครับได้ขึ้นไปก็ short close ได้ก็อย่าเพิ่งไป open short เพราะยังไม่ใช่สัญญาณ
ค่ะ
short นะครับ
อืม
คือเราเราพยายามทำให้ถูกวิธีเพราะว่าถ้าเราเราทำฟิวเจอร์แบบผิดวิธีเนื่องจากว่าที่เราบอกแนวโน้ม long เนี่ยมันเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะฮะ
ค่ะ
แล้วเราไป short เนี่ยมันก็จะเกิดความเสียหายเหมือนกับคนที่ไป
ค่ะ
short ไว้ที่เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดเจ็ดศูนย์นะเราบอกก็ไม่เชื่อ
ค่ะ
มันเยอะนะครับ
ค่ะ
คือเกมเนี่ยมันเกมเกมของฟิวเจอร์เนี่ยมันออกแบบมาสำหรับ ยี่สิบสามสิบ จุดเนี่ยมันก็กลัวแล้วนะ
ค่ะ
นะฮะเราคงต้องต้อง protect ความเสี่ยงระดับไม่เกินสามสิบจุดนะครับก็ต้อง stop loss ไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าฟิวเจอร์มันจะไปถึงไหนมันก็มันก็ให้ดูที่เป้าแรกละแปดสองสามนะฮะ
ค่ะค่ะ
ยังไม่ได้ไปมากกว่านั้นส่วนทองคำก็ที่บอกว่าเมื่อวานขึ้นมาก็จะแถวนั้นก็ต้อง
อืม ค่ะ
short ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็มันก็เป็น short ถูกไหมครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นก็แล้วแต่จะขึ้นกันก็ก็จะขึ้นมานะฮะ
หุ้นที่แนะนำเมื่อวานนี้ให้ตามหุ้นกลุ่มแบงก์กับค้าปลีกนะคะ
ใช่นะฮะแบงค์เนี่ยก็จะเหลือ
วัน
เอส ซี บี ตัวเดียวถ้า
อ่า วันนี้เขียวตัวเดียวอยู่
ถ้าถ้าเราให้ K-Bank เนี่ยเราให้ target ไปแล้วเราให้แค่หนึ่งห้าเก้าเองตอนนี้หนึ่งหกศูนย์นะฮะอันนี้เรามีวินัยเราขายนะฮะเราให้เราให้เอ่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
บี บี แอล ไปที่หนึ่งหนึ่งแปดแปดนะฮะมันก็ขึ้นไปแล้วหนึ่งแปดเก้าเราก็คือขายนะฮะแต่
ค่ะ
เอสซี
อ่า
บี เนี่ย target ยังอยู่ที่หนึ่งสี่แปดกับหนึ่งห้าศูนย์นะฮะ เอส ซี บีก็จะเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวนะฮะที่ที่ยังขึ้นได้อยู่นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนหุ้นที่มาแรงขณะนี้ก็เป็นที่พูดไว้เมื่อสองสัปดาห์ก่อนโรงพยาบาลนะฮะ
ค่ะ อ๋อ โรงพยาบาลเหรอคะพี่
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
มีตัวไหนบ้างคะตอนนี้ที่
โรงพยาบาล บี จี เอส ไงฮะเรามีโรงพยาบาลตัวเดียวนะฮะ
อ๋อ ไม่ได้ดูเลยอ่ะ
ตัวเดียวนะครับก็เป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะ
โอ้โหมาตั้งเก้าสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าเลยเหรอคะ
ใช่แต่แต่ไม่ถึงว่านักเก็งกำไรเนี่ยขอร้องนะฮะอย่าไปทำหุ้นเขาเสียนะฮะ
ค่ะ
คืออย่าไปเล่นเลยหุ้นแบบนี้ไม่ใช่หุ้นสำหรับนักเก็งกำไรแต่นักลงทุนเนี่ยพอมันมันหย่อนลงมาเราให้แนว
<chuckles> ค่ะ
แนวรับไว้ที่แปดสิบแปดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอมันลงมาแปดสิบเก้าหรือเก้าสิบเราก็ซื้อไปแล้วซื้อแล้วลืมเลยนะฮะ
อ๋อ
คือคืออย่าไปดูมันอีกนะครับปล่อยให้มันทำเวลามันทำงานไปเอาเวลาเข้ามาเป็นตัวตัดสินในในผลประกอบการของธุรกิจประเภทที่เขาเป็นเป็นเชนที่สามารถที่ต่อสู้แข่งขันได้ในระดับภูมิภาคอาเซียนนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ปล่อยให้เขาทำงานไปนะครับมันก็จะประสบความสำเร็จเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรนะตลาดตรงนี้
ปปตทแล้วคะวันนี้ปตทแล้วคะพี่
ผมไม่ค่อย <coughs> ผมไม่ค่อยที่จะให้เครดิตกับหุ้นพลังงานเท่าไหร่
พลังงาน อ๋อ ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ได้เข้าไปพลังงาน
ใช่ใช่ที่เราบอกว่าปตทวันนี้ถ้าถ้าสมมติว่าเขาจะเล่นต่อนะฮะเขาไม่ควรอ่อนแอขนาดนี้
ค่ะ <laughs>
นะฮะ คือคือพอเราซื้อปุ๊บมันขึ้นไปสามสามห้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันมีโอกาสอีกทีหนึ่งก็คือว่าจะขึ้นไปที่สามร้อยสี่สิบ มันไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องขึ้น
อื
เพราะว่ามันเรานั่งดูอยู่เนี่ยมันเป็นแรงขาย
ม อ๋อเหรอพี่
มันเป็นแรงขายแรงขายออกมาในกลุ่มกลุ่มพลังงานนะครับ
อืม
โดยโดยตลอดนะฮะ
ค่ะค่ะ
ดูอยู่นะฮะก็คงคงต้องนั่นไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
ก็ ก็ดูมีสิ่งที่อยู่ในตลาดโลกนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะคือในห้างเสงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้างเสงปิดนะครับแบบบวกร้อยจุดนะฮะแล้วก็แล้วก็
อ้าวเหรอ
future ก็บวกร้อยจุดนะฮะ
อ้าว
แต่พอพอ spot ปิดนะฮะ
ค่ะ
future วิ่งต่อไปอีกร้อยจุดนะฮะ
อืม
ไม่รู้ตัวเลขผิดอะไรหรือเปล่านะฮะ
ของห่างเสียงใช่ไหมคะ
ทำให้ future เนี่ยเป็นพรีเมียมเลยนะฮะ
อืม
ของที่เกิดขึ้นเมื่อเย็นเนี่ยนะฮะซึ่งห้างเสงเนี่ยเป็นเป็นตลาดที่เหมือนกับเขาใช้ insight ในการเทรดหุ้นเยอะมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็โดยโดยกฎของ future เนี่ยเขาจะมีพรีเมียมได้นะฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะของตัว underlying นะฮะ
อืม
ห้างเสงก็วิ่งขึ้นไปก็ประมาณมีพรีเมียมอยู่ประมาณสักจุดห้านะก็ไม่ผิดกฎนะฮะแต่สิ่งที่มันบอกเรามาก็คือว่าอ๋อมันมี
ค่ะ
insight เลยเหรอในในตลาดโลกนะฮะแต่ตลาดทั้งหมดเขาก็ไม่สะท้อนอะไรนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าหรือหรือดัชนีมันผิดหรือเปล่าไม่ทราบ
ก็ทางฝั่งยุโรป ไม่ <chuckles> ฝั่งยุโรปก็เป็นสีเขียวอยู่นะคะ
เขียวขึ้นมาใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
มันคือมันต้องต้องมีมีถ้าผมดูไปถึงว่าเราถ้าเราเทรดหุ้นโดยใช้เดอร์บ้างใช้ข่าวนะฮะข่าวที่จะใช้ได้นี่ก็คือการดู
ค่ะ อืม
insight
ค่ะ
การดู insight ก็คือดูผ่านจอมอนิเตอร์เนี่ยแหละไม่ต้องไปถามใครนะฮะ
ค่ะ
ฝั่งยุโรปตอนนี้ก็คือจากจากที่แดงก็ขึ้นมาเขียวอย่างเงี้ยมันมี insight
มีอะไรสักอย่างแล้วใช่ไหมคะ
มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นข่าวสำหรับวันพรุ่งนี้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตลาดที่เราสามารถที่จะดูดูได้ดีที่สุดนะให้ดูห้างเสง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะไม่ต้องคือเอาเยี่ยงห้างเสงจะเอาอย่างห้างเสงนะฮะเพราะห้างเสงเขาเก็งกำไรสูงมากนะฮะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
มันมีอะไรเนี่ยที่ซ่อนอยู่ในที่ห้างเสงที่มันประกอบออกมานะครับแล้วเดี๋ยวมันจะไปบอกในยุโรปแล้วมันก็จะไปบอกใน
อืม ค่ะ
ในดาวโจนส์คืนนี้นะครับ
อเมริกา อืม
ซึ่งซึ่งคาดหวังว่าน่าจะเป็นเรื่องเรื่องดี
ถ้างั้นสมมติถ้าตอนนี้ตลาดกำลังจะปิดตลาดแล้วนะคะพี่
ครับ
ถ้าเราจะเก็งกำไรหุ้นเราจะต้องลุยในกลุ่มหุ้นอะไรเพื่อที่จะดักซื้อพรุ่งนี้ขาย
มันเหมือนกับว่าจะผมซื้อเนี่ยอย่างวันนี้ผมก็จะขาย
ค่ะ
ซี พี เอฟ ซื้อ ซี พี โอ
อ๋อ ซี พี โอ ลงใช่ไหมคะวันนี้
เอ่อพอมันลงเขาจะสลับกันอยู่แบบนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
นะฮะแต่เราดูเขาไม่ออกเลยว่าเขาเป็นซื้อหรือเป็นขายนะฮะ
ค่ะ
แต่วันนี้ <laughs> ดูแบบไม่ทราบอะนะฮะมันสลับกันขึ้นแต่มันขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
วันนี้ขาย ซี พี โอ ก็ซื้อ
ค่ะ
ซี พี เอฟ
ซีเว็บดันไป
เออใช่เป็นอยู่แบบเนี้ยแต่มันไม่ได้บอกว่าว่ามันมันมันจะมันจะเออมันจะไปนะอะไรทำนองเนี้ยนะฮะมันยังดูไม่ออกหรอกเพราะว่าในหุ้นเมื่อเมื่อมันมีแคปที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับภาวะที่สำคัญกับมันเนี่ยนะครับเมื่อก่อน
อืม จะไป อืม
ซี พี เอฟ มันสามบาทเนี่ยภาวะตลาดไม่ค่อยมีผลกับเขาเท่าไหร่นะฮะแต่พอเขาเบ่งตัวขึ้นมาเป็นสี่สิบบาทแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แคปใหญ่แล้วเนี่ยมันต้องดูภาวะโดยรวมของตลาดโดยเฉพาะเรื่องของสภาพคล่องในตลาดวอลุ่มซื้อขายในตลาดเนี่ยถ้าน้อยเนี่ยมันก็ไปไหนไม่ได้หรอกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่เขาก็ถือว่าแข็งพอสมควรนะครับ
อืม
ในในในบรรดาหุ้นที่ขนาดใหญ่ทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ติดอันดับห้าอันดับหุ้นที่มีการซื้อขายมากที่สุดวันนี้เลยนะคะ
ใช่ผมเลยสรุปนะครับว่าตลาดหุ้นจากนี้ไปนะครับก็อาจจะมีการเหวี่ยงบ้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่โดยที่แนวรับแนวรับที่ใกล้สุดก็คือที่บอกไปก็คือหนึ่ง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 ห้าเก้าเนี่ยละกันนะฮะ
ค่ะ
เอาไปสองแท่งเลยนะครับน่าจะแข็งมากที่จะรับได้ส่วนข้างบนก็แนวต้านเนี่ยมันแข็งอยู่แล้วนะครับแถวๆหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์นะฮะ
อืม
ยังไงก็ก็ต้องทยอยลดน้ำหนักการลงทุนนะฮะใครใครที่ตามเรามาตลอดก็จะเห็นว่าเราก็ไม่ได้เชียร์ให้ซื้อหุ้นเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้ลดน้ำหนักการลงทุนลงไปสักครึ่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทยอยขายไปแล้วก็ถ้าเราเล่นหุ้นพื้นฐานเนี่ยมันจะมีปัญหากับเรานิดนึงนะฮะก็คือว่าพอเราขายไปแล้วกว่าจะมาซื้อกลับแต่ละครั้งเนี่ยมันก็มันใช้เวลานานมันอึดอัดนึกออกไหมครับ
ค่ะ
แต่ต้องอดทนนะฮะอดทนแล้วลงไปซื้อใหม่นะครับก็จะได้ได้ได้เล่นเล่นหุ้นเป็นรอบนะฮะหุ้นพื้นฐานเนี่ยต้องเล่นเป็นรอบอย่าค่อมรอบคำว่าค่อมรอบหมายถึงว่าติดแล้วไม่ได้ขายสักทีหนึ่งอยู่ตรงกลางนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
วิ่งผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมามันก็ไม่ได้ผลตอบแทน
อืม
นะครับขณะเนี้ยทำแบบนั้นไม่ได้แล้วเพราะหุ้นมันขึ้นมาสูงมากแล้วนะครับ
ค่ะ
มันพร้อมที่จะที่จะปรับฐานแรงๆได้นะครับ
ค่ะ ปรับฐาน
ทำนองนี้ก็ก็ต้องทยอยตัวไหนขึ้นมาก็ขายไปนะครับ
แรง ค่ะค่ะ
ทำนองนี้ส่วนฟิวเจอร์ก็จริงๆอยากเห็นนะฮะ
ค่ะ
อยากเห็นเหมือนฮั่งเส็ง
<laughs> ตบขึ้นมาเลย
ไม่อยากเห็นเหมือนฮั่งเส็งไงคือว่าคือในใน
<laughs> แต่ซีรีส์ยูนี่ยังเป็นบวกอยู่นะคะ
คือผมอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ในในฟิวเจอร์ของเราที่เทรดกันเนี่ยผมเคยเห็นนะครับเขาบอกว่าเขาบอกว่าเวลามันมี discount เนี่ยมันควรมีเขาไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูจากที่เรามีเรามีฟิวเจอร์มาก็ไม่ควรจะเกินแปดจุดนะฮะผมก็เห็นสิบเจ็ดจุดนะฮะ
ค่ะ
นะฮะส่วนพรีเมียมเนี่ยเขาบอกว่ามันน่าจะไม่เกินสักเจ็ดจุดนะฮะ
อืม
หรือหรือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าดูตัวนี้ก็ประมาณแปดจุดนะฮะ
ค่ะ
ผมไม่เคยเห็นนะฮะผม
มาแล้วพี่มาแล้วเนี่ยมา
ผมไม่ผมเห็นพรีเมียมแค่เนี่ยผมกำลังบอกเจ้าเขาอยู่
<chuckles> อ๋อ <chuckles>
บอกเจ้าอยู่บอกว่าอยากเห็น
อ่าฮะ
เพราะถ้าเพราะถ้าทำวันนี้นะไม่ผิด
ค่ะ
เพราะห้างเสกมันทำตัวแบบตัวอย่างให้ดูไง
ค่ะค่ะ
เราก็ลองทำไปแปดสองสองเลยผมไม่ได้บอกว่ามันจะไปนะครับ
แปดสองสอง
ผมกำลังสื่อกับเจ้าอยู่นะฮะ
อ๋อค่ะ
พระเจ้าคนไทยอยากเห็น
อืมอืมอืม
นะครับเพราะว่าคนที่ลองขึ้นมาเนี่ยเป็นต่างชาติใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คนไทยอยากเห็นนะครับที่ที่เห็นพรีเมียมเป็นฝันตาสักครั้งหนึ่งนะฮะ
อืม
พรีเมียมแบบตามกฎอ่ะ
ค่ะ
ไม่เกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันพรีเมียมอยู่ ศูนย์จุดศูนย์จุดเก้าห้า ประมาณนี้นะฮะ
ศูนย์จุดเก้า
เอาไปเลยพรีเมียมไปเลยห้าจุดนะฮะอยากเห็นนะฮะ
ห้า ห้าจุดจากนี้ก็ไปแปดสองหนึ่งสองสอง
แต่พรีเมียมเนี่ยผมจะไม่เคยเห็นแรงๆนะฮะเห็นแต่ discount แรงๆนะฮะ
อืม <chuckles>
ทำให้ดูหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเล่นอีกเยอะแล้วการเล่นฟิวเจอร์แบบนี้นะฮะ
แหม ค่ะ
สุภาพเรียบร้อยดีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเรียกคนเข้ามาเล่นอีกเยอะๆเยอะๆเลยถ้าเจ้าไม่โหดนะฮะถ้าเจ้าเล่นแบบนี้ตามเทคนิคแล้วก็ทำเป็นไปเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนมาเล่นอีกเยอะคือเจ้าอย่าโหดมากนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
บางทีเจ้าบอกฝากเจ้าด้วยบางทีคือเจ้าอยากกระโดดนะ
ค่ะ
อยากกระโดดอยากเปิดแก็บบ่อยนะครับ
อืม
คือคือรายย่อยกลัวนะฮะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเล่นอีกเยอะเลยคือคือถ้าไม่มีคนเล่นเนี่ยนะครับฟิวเจอร์เนี่ยถ้าไม่มีใครเล่นไม่มีเกมของฟิวเจอร์เป็นเกม
ค่ะ
matching นะฮะถ้าไม่มีคน
ค่ะ
matching นี่เจ้าไม่รู้จะเล่นกับใครนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะเจ้ามา
นะครับ
เจ้ามาหรือยัง <chuckles>
มาเลยเอาแปดหนึ่งแปดก็ได้ปิดให้ดูหน่อยสักสองจุดก็ได้อยากเห็น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ได้ได้ค่ะพี่โอเคค่ะ
นะครับ
พี่เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ